ฝนตกขี้หมูหลายคนจะมารวมตัวกัน <laughs> ไอ้คนที่เข้ามาด่าอาตมาเนี่ย อาตมาก็พยายามทำความเข้าใจนะว่าเขาเขาเข้ามาด่าทำไม อาตมาเป็นพระชั่วพระเลวขนาดนั้นเลยเหรอ
มาหมิ่นประมาทคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ไปฉันข้าวในคุกหรอก ดิฉันไม่ได้ใจดีแบบพี่หนุ่มนะดิฉันไม่ใส่บาตรพระแบบเพศแบบนี้ดิฉันไม่ใส่บาตรเดี๋ยวจะประเคนหมายศาลให้นะ
ก็คือว่าโยมเบียร์เนี่ยอาจจะรับงานรับเงินเนี่ยมาจากต่างศาสนาเพราะเขาเป็นคริสเตียนมาแม้แต่ไพวันเนี่ยก็เหมือนกันเข้ามาศึกษาพุทธศาสนาแล้วก็โจมตีพระพุทธศาสนามาในแนวทางเดียวกันเลยนะการบวชไม่มีประโยชน์สมาธิกรรมฐานวิปัสสนาไม่มีประโยชน์นะประเพณีนะไม่มีประโยชน์ไม่ใช่พุทธมันมาแนวเดียวกันหมดเลยจะให้เข้าใจว่ายังไง
อันนี้คือมันเป็นกิจของสงฆ์เลยใช่ไหมครับ
ก็แน่นอนนะฮะพระพุทธเจ้าก็บอก
รอบนี้เอาจริงค่ะคุณแพรรี่ไม่ทนแล้วลงดาบพระครูปลัดธีระนะคะเตรียมประเคนหมายศาลให้ฉะแรงใส่จีวรทรงศีลดีๆไม่ชอบก็เตรียมออกมาใส่กางเกงเถอะค่ะพูดเพ้อเจ้อพาดพิงศาสนาอื่นใส่ความรับเงินจากศาสนาคริสต์มาทำลายศาสนาพุทธหล่อนโกนหัวใส่ผ้าเหลืองก็ไม่ได้แปลว่าหล่อนจะปากพล่อยไปเรื่อยได้ ท่านผู้ชมคะบอกได้เลยนะคะว่างานนี้ค่ะเดือดระอุอย่างแน่นอนค่ะเมื่อล่าสุดนะคะพระครูปลัดธีระค่ะที่เพิ่งจะกลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่ไปนะคะเรื่องปีนเสาไฟฟ้าค่ะและบุกไปยังช่องสามในวันอาทิตย์นะคะเพื่อที่จะไปเจอพี่หนุ่มแล้วก็ผู้บริหารแถมก่อนหน้านี้ค่ะก็ยังเคยออกมาพูดพาดพิงถึงทั้งคุณแพรรี่ไพรวัลย์และอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะในเวทีทำเอาชาวพุทธค่ะฟังแล้วขมวดคิ้วกันเลยทีเดียว และก่อนหน้านี้ในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะในชื่อตอนที่ว่าเปิดโลกธรรมกับแพรรี่และคนตื่นธรรมที่เปิดมาด้วยเรื่องราวที่คุณอี้แทนคุณนะคะเข้าไปช่วยเหลือผู้เสียหายค่ะที่เป็นพระสงฆ์กว่าร้อยๆรูปเลยนะคะไปลงทุนในวงแชร์ของพระสงฆ์ค่ะก่อนที่วงแชร์จะล้มทำให้สูญเสียเงินค่ะเป็นแสนเป็นล้านกันเลยทีเดียวรวมถึงยังมีประเด็นเรื่องราวเฉาๆในวงการผ้าเหลืองอีกมากมายค่ะที่โผล่ขึ้นมาแบบรัวๆนะคะ โดยในรายการก็ได้มีการเชิญอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมแล้วก็คุณแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะมาร่วมชำแหละเรื่องราวเหล่านี้ด้วยกันนะคะช่วงหนึ่งของรายการค่ะพี่หนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้พูดถึงกรณีที่มีพระค่ะบุกไปที่ช่องสามมาร้องเรียนนะคะว่าเอาอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมาออกรายการทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่คณะสงฆ์อยู่ฝ่ายเดียวเป็นการทำลายศาสนาโดยขู่ว่าจะรวบรวมคนมาชุมนุมร้องเรียนที่ช่องสามหากไม่ยอมมารับผิดชอบหรือขอโทษต่อเรื่องที่มันเกิดขึ้น
นะครับเชิญพระสงฆ์และพี่น้องมวลชนประชาชนนะครับที่ห่วงใยพุทธศาสนานะครับ ที่มีภัยคุกคามนะครับจากการออกสื่อนะครับผ่านทางช่องสามทีวีนะครับได้รับการต้อนรับอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ คือขนาดหัวหน้ารปภนะฮะก็ยังไม่มีศีลไม่มีสัตย์นะครับ เราบอกว่าขอพบกับหัวหน้าก็บอกชี้ไป คนโน้นคนนี้นะครับนี่คือขนาดรปภเนี่ยยังไร้ศีลไร้ธรรมนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ ให้พบหัวหน้าตัวจริงมาก็กลางเลยครับบอกผมบวชมาสิบพรรษาแต่ถามว่าธรรมะคืออะไรตอบไม่ได้ฮะเขาไม่อนุญาตก็ไม่มีสิทธิ์ ใหญ่กว่าเจ้าของอีกนะครับนี่คือปัญหาของ คนไทยนะครับนี่ปัญหาของชาวพุทธนี่คือปัญหาของ สื่อสารมวลชนไทยนะครับในการ ปกครองคนนะครับ มีแต่ความเสื่อมนะครับมาดูสถานที่จริงนะครับ วันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลาสิบโมงฮะเราจะมา ยื่นหนังสือถึงผู้บริหารที่นี่กันครับ ถามว่าทำไมนะครับถึงให้มีการนำเสนอ ข่าว สื่อสารเพื่อโจมตีทำลายพุทธศาสนาอยู่ด้านเดียวอยู่ฝ่ายเดียวฮะ บิดเบือนหลักธรรมคำสอนนะครับโดยใช้ ปากเน่าเหม็นนะของคนตื่นธรรมนะครับ สื่อฟรีทีวีเสรีนะฮะ ที่เป็นสื่อชั้นนำของประเทศนะครับ นะเป็นกระบอกเสียงให้นะครับ บิดเบือนนะครับหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับโจมตีทำลายพระสงฆ์ครับ
ด้านคุณแพรรี่ก็ได้กล่าวนะคะว่าไม่จริงอ่ะพระที่ไม่เห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์ก็เคยมานั่งออกรายการโหนกระแสไม่ใช่เอามาฝั่งเดียวว่าคนอื่นปากเหม็นปากเน่าดูจากภาพและคลิปแล้วไม่รู้ใครกันแน่จากนั้นนะคะก็ได้กล่าวด้วยว่าถ้าบอกว่ารวมคนมาร้องก็ลองดูเพราะว่าดิฉันก็จะไปร้องสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเกี่ยวกับพฤติกรรมคุกคามของท่านเหมือนกัน ขณะที่ทางรายการก็ได้มีการเปิดคลิปนะคะของพระสงฆ์รูปดังกล่าวค่ะขณะที่บุกไปโวยที่ช่องสามนะคะโดยมีรปภค่ะคอยห้ามปราม และทางด้านของคุณแพรรี่ก็ได้ฟาดต่อรัวๆนะคะว่าเป็นพระอะไรมายืนเถียงฉอดๆกับรปภต้องให้รปภสอนธรรมะอีกมารยาทในการมาเนี่ยยังไม่มีเลยคนทั่วไปเขายังรู้พร้อมกับฉะเรื่องที่พระรูปดังกล่าวค่ะอัดคลิปลง ติ๊กต็อก นะคะแล้วก็พาดพิงถึงตนว่าฝนตกขี้หมูไหลคนจังไรมารวมกันคุณรู้ไหมว่าด่าคนอื่นว่าจังเขาฟ้องได้นะหมิ่นประมาทคนอื่นเดี๋ยวก็ได้ไปฉันข้าวในคุกหรอกดิฉันไม่ได้ใจดีแบบพี่หนุ่มนะขยันดึกๆดื่นๆเนี่ยสิงสถิตอยู่ใน ติ๊กต็อก มีคนส่งมาให้ดูว่า repost รูปผู้หญิงไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นญาติหรือเปล่าแต่ว่าเตือนด้วยความหวังดีเวลาจะ repost อะไรเนี่ยคนอื่นเขาเห็นนะระวังขณะที่ทางด้านของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็บอกว่าท่านที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็ควรจะต้องทบทวนในสิ่งที่ท่านเชื่อท่านยึดถือมันเป็นหลักธรรมหรือว่าหลักกูถ้าจะถกเถียงกันต้องถกกันด้วยหลักธรรมเพราะว่าตนสอนคนสอนด้วยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าถ้ามาโต้แย้งว่าอาจารย์สอนอะไรผิดไปจากหลักธรรมพระพุทธเจ้าก็โต้แย้งได้แต่ถ้ามาแย้งเพราะว่าไม่ตรงใจท่านก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรที่จะมาถกเถียงกัน
แต่อยากรู้เขาปีนเสาทำไมอันนี้คำถามคือปีนทำไม
ได้กิจของสงฆ์ไปแล้วเนี่ย
ไม่เห็นหน้าเห็นแต่
ไปละ ทำงานอยู่การไฟฟ้าเหรอคะต้องไปปีนต้นเสาอ่ะ
เมื่อวานนี้วันอาทิตย์พระปีนเสามาที่ช่องสาม แล้วต้องการจะพบผู้บริหาร
โอ้
บอกไม่เป็นธรรมเลยเอาทางฝั่งของตื่นธรรมมาเนี่ยมันทำให้พระเนี่ยเสื่อมเสีย เดี๋ยวจะระดมคนให้มาโวยวายกันที่ช่องสามว่าทางรายการเนี่ยไปเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่โจมตีธรรมะ
มารยาทยังไม่มีเลยจะมาคุยยังไง
เนี่ยมันผิดธรรมผิดวินัยไปหมดเนี่ยมายืนกลางและอารมณ์ก็แบบโอ้โหฉุนเฉียววุ่นวายว้าวุ่นไปหมดเนี่ยวัตถุมงคลของเอาไม่อยู่แล้วต้องวัตถุกระโถนแล้วล่ะ
เออ
อัดคลิปลง TikTok แล้วพาดพิงดิฉันเนี่ยบอกว่าฝนตกขี้หมูไหลคนจะมารวมกันนะคุณรู้ไหมคุณด่าคนอื่นว่าจะเนี่ยเขาฟ้องได้นะ ว่าหมิ่นประมาทคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ไปฉันข้าวในคุกหรอก ดิฉันไม่ได้ใจดีแบบพี่หนุ่มนะดิฉันไม่ใส่บาตรพระแบบเพศแบบนี้ดิฉันไม่ใส่บาตรเดี๋ยวจะประเคนหมายศาลให้นะ
เอา
โดยกรณีของพระครูปลัดธีระค่ะเมื่อเข้าไปส่องในช่อง TikTok ส่วนตัวของท่านแล้วนะคะพบว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของศาสนานะคะแล้วก็ให้ข้อคิดข้อธรรมบ้างนะคะแต่ก็มีหลายคลิปเลยค่ะที่พาดพิงศาสนาอื่นนะคะโดยเฉพาะศาสนาคริสต์ในทางที่ไม่เหมาะไม่ควรสักเท่าไหร่นักค่ะอีกทั้งทางด้านของคุณแพรรี่และอาจารย์เบียร์เองนะคะก็ถูกทางด้านของพระครูปลัดค่ะกล่าวพาดพิงหลายต่อหลายคลิปเลยทีเดียวอาทิคลิปที่บอกว่ารวมดาวคนตื่นธรรมฝนตกขี้หมูไหลคนจะมารวมตัวกันภายในคลิปดังกล่าวค่ะพระครูปลัดธีระได้กล่าวว่ามีกระแสของคนตื่นธรรมตอนนี้ดูแล้วมีแนวโน้มว่าคนตื่นธรรมจะ connect กับทางแพรรี่และหมอบีรวมไปถึงหมอปลาด้วยอาตมาใช้คำว่าฝนตกขี้หมูไหลคนจะมารวมตัวกันพื้นฐานคำพูดการกระทำของแต่ละคนค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวคือความรู้ความคิดไปในแนวทางที่สุดโต่งเชื่อในสิ่งที่ตนเองรู้มาอย่างนี้เชื่อแบบนี้แนวสุดโต่ง
ฝนตกขี้หมูไหลคนจะไหลมารวมตัวกัน <laughs> มีแนวโน้มต่อไปนะครับที่เห็นแนวโน้มนะครับว่า คนตื่นธรรมเนี่ย ก็จะมี การ connection แพรรี่ไพวัน นะฮะ แล้วก็ คุณหมอบีคุณหมอปลาอาตมา ใช้คำว่าฝนตกขี้หมูไหลคนจะไหลมารวมตัวกัน คำแรงไปไหม <laughs> เอ่อ ก็พื้นฐานแต่ละคนนะครับ คำพูดการกระทำแต่ละคนนะครับ ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงนะ มีโลกส่วนตัวสูง ก็คือความรู้ความคิดนะฮะ ไปแนวสุดโต่ง นะฮะ ตนเอง คิดอย่างนี้เชื่ออย่างนี้รู้มาอย่างนี้ แนวสุดโต่ง
และความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้เองค่ะท่านนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปค่ะที่ระบุข้อความว่าทุกคนอยากเป็นคนดีทำไมต้องด่า โดยเนื้อหาภายในคลิปนะคะเป็นเชิงตัดพ้อค่ะเริ่มต้นนะคะได้มีการชวนค่ะคนที่อยากขึ้นมาไลฟ์สดพูดคุยกับท่านนะคะให้ขึ้นมาไลฟ์คู่แล้วก็ได้กล่าวนะคะถึงกรณีที่มีคนเข้าไปด่าท่านว่าอาตมาพยายามค่ะทำความเข้าใจนะว่าเขามาด่าทำไมอาตมาเป็นพระชั่วพระเลวขนาดนั้นเลยเหรออาตมาก็พูดดีคิดดีทำดีแล้วก็อยากจะเป็นพระที่ดีแล้วไอ้คนที่เข้ามาด่าก็อยากเห็นพระที่ดีแล้วทำไมอาตมาเป็นพระที่ดีในใจของคุณไม่ได้ถามว่าพระที่อยู่เฉยๆไม่ออกมาพูดไม่ออกมาให้ถูกด่าเขาดีไหมอยู่เฉยๆไม่เทศไม่สอนไม่พูดคุยเป็นพระที่ดีหรออาตมาบวชมาเนี่ยก็พูดดีคิดดีทำดีอยากจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายข้ามน้ำข้ามทะเลได้ความรู้มาก็อยากจะมาเทศสอนแล้วยังไงไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี คุณเบียร์หรือว่าคุณแพรรี่ก็ดีก็อยากจะได้พระที่ดี
คือจริงๆเนี่ยนะครับไอ้คนที่เข้ามาด่าอาตมาเนี่ย อาตมาก็พยายามทำความเข้าใจนะว่าเขาเขาเข้ามาด่าทำไม นะฮะอยากจะด่าพระชั่วพระเลวอาตมาเป็นพระชั่วพระเลวขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะอาตมาก็บอกว่าอาตมาก็พูดดีคิดดีทำดีแล้วก็อยากจะเป็นพระที่ดีและไอ้คนที่เข้ามาด่านี่ก็อยากเห็นพระดีอ้าวแล้วทำไมมันมาเป็นพระดีในใจคุณไม่ได้ฮะ อืมแล้วถามว่าไอ้พระที่เขาอยู่เฉยๆนะครับเขาไม่ออกมาพูด ไม่ออกมาแสดงไม่ออกมาให้ถูกด่าเขาดีไหมฮะเขาอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยฮะไม่เทศไม่สอนไม่พูดไม่คุยอย่างเงี้ยเป็นพระดีเหรอฮะ ฉันเอนเพลนอนบ่ายพักผ่อนดีในสายในสายตาของคุณอย่างนั้นเหรอหรือยังไงฮะ อาตมาเนี่ยพยายามที่อยากจะบวชมาก็อยากจะเป็นพระที่ดีเนี่ยพูดดีคิดดีทำดีแล้วก็เผยแผ่ หลักธรรมคำสอนนั่นคือความตั้งใจนั่นคือเจตนา นะฮะอยากจะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เราได้เนี่ยฮะศึกษานะครับประพฤติปฏิบัติเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับได้ความรู้มาได้ประสบการณ์มาก็อยากจะมาเทศมาสอนแล้วยังไงครับเอ่อก็ผมก็พยายามทำความเข้าใจนะว่าท่านที่เข้ามาด่านี่ก็อยากจะได้พระดีนะครับจะเป็น เอฟ ซี นะครับอย่างคุณเบียร์ก็ดีอย่างคุณแพรรี่ก็ดี
ทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะภายในคลิปดังกล่าวนะคะก็มีคนไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายค่ะโดยที่ทางด้านของพระครูปลัดธีระนะคะก็เรียกได้ว่าสอนสั่งแบบเจ็บแสบกลับไปทุกคนนะคะอาทิไหนลองทำคลิปหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับพุทธศาสนาสักคลิปสิเอาเป็นหลักเป็นการอย่าเลอะเทอะพูดไปเรื่อยนี่เห็นแต่ทำคลิปไร้สาระอะไรก็ไม่รู้แล้วเรียกตนว่าเป็นพระดีซึ่งพระครูนะคะก็ได้ตอบกลับไปว่าพูดดีคิดดีทำดีเป็นบุญพูดชั่วคิดชั่วทำชั่วเป็นคนตื่นธรรมเข้าใจไหม แล้วก็มีคนไปคอมเมนต์แซะแรงนะคะว่าธีระตรวจเยี่ยวด่วนซึ่งพระครูธีระค่ะตอบกลับไปว่าตรวจแล้วเยี่ยวหอมมากเลยคุณจะลองดื่มกินดูก็ได้นะ โดยก็มีอีกหลายคนเลยนะคะที่เห็นพระตอบคอมเมนต์ดังกล่าวไปแบบนั้นเนี่ยก็อดไม่ไหวที่จะเข้าไปฉะด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะผู้ประเสริฐด้วยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าวันนี้ปีนเสาไฟฟ้าหรือยังซึ่งพระครูนะคะได้มาตอบว่าใช่ใช่ใช่ทำให้พวกสัตว์นรกดิ้นกันใหญ่เลยแหละแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ต่อนะคะว่าพระตอบแบบนี้เหรอตอบแบบนี้ทั่วไหมครับขอความรู้ครับไม่ต้องตรวจหรอกครับปีนเสาไฟฟ้าไปคือคำตอบที่ดีเลย อีกทั้งพระครูปลัดธีระนะคะก็ยังได้คงเคลื่อนไหวค่ะเพื่อปลุกระดมคนที่รักศาสนาที่เห็นด้วยกับท่านนะคะให้มาร่วมกันค่ะเปิดโปงขบวนการทำลายชาติทำลายศาสนาที่ช่องสามอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะโดยได้มีการโพสต์ภาพข้อความระบุเอาไว้ว่าคนไทยที่มีความฉลาดรักความถูกต้องขอเชิญทุกท่านร่วมเปิดโปงขบวนการทำลายชาติทำลายพระพุทธศาสนาทำลายพระมหากษัตริย์ทำลายวัฒนธรรมประเพณีวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกา ณ ทีวีสี่ช่องสามถนนพระรามสี่กทมและอีกโพสต์ค่ะที่ได้ระบุเอาไว้ว่าคนตื่นธรรมปะทะพระตื่นโลกวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ช่องสามค่ะ ทั้งนี้ค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของคุณแพรรี่สุดทนค่ะหลังจากที่ปรากฏคลิปของพระครูปลัดธีระนะคะได้กล่าวพาดพิงใส่ร้ายทำให้เสียหายค่ะโดยรอบนี้ลงดาบจริงนะคะได้ประเคนหมายศาลถึงท่านแน่ๆโดยคุณแพรรี่นะคะได้นำคลิปที่พระครูปลัดธีระค่ะได้พูดถึงเจ้าตัวนะคะขณะที่กำลังไลฟ์สดค่ะโดยได้กล่าวว่าโยมเบียร์เนี่ยอาจจะรับงานรับเงินจากต่างศาสนาเพราะว่าพวกเขาเป็นคริสเตียนมาก่อนแม้แต่ไพวันก็เหมือนกันมาจากสายคริสเตียนเหมือนกันมาทางสายสุจินต์วรรณเขตที่เป็นมิชชันนารีสอนคริสเตียนมา ยี่สิบ ปีแล้วแล้วก็เข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนาแล้วก็โจมตีพระพุทธศาสนามาในแนวเดียวกันเลยการบวชไม่ได้มีประโยชน์สมาธิวิปัสสนาไม่มีประโยชน์ประเพณีไม่มีประโยชน์ไม่ใช่พุทธมันมาแนวเดียวกันหมดเลยและจะให้เข้าใจว่าอย่างไรนี่คือเหตุผลที่อาตมาจำเป็นต้องออกมาพูดจำเป็นต้องออกมาทำซึ่งทางด้านของชายคนหนึ่งนะคะที่ได้ขึ้นไลฟ์สดกับพระค่ะก็ได้กล่าวถามนะคะว่าอันนี้มันคือกิจของสงฆ์ใช่ไหมครับ ซึ่งพระธีระนะคะก็ได้ตอบกลับไปว่าก็แน่นอนพระพุทธเจ้าเนี่ยก็บอกตราบใดที่หมู่สงฆ์ยังไม่สามารถมีความรู้มีวิชาการในการที่จะไปประวาทกับคนนอกศาสนาพระพุทธเจ้าก็ไม่ปรินิพพานแต่พระพุทธเจ้าเห็นว่าพระสงฆ์เข้มแข็งแล้วสามารถโต้ตอบประวาทกับคนนอกศาสนาที่มาทำลายศาสนาได้แล้วพระพุทธเจ้าถึงปรินิพพาน
ก็คือว่าโยมเบียร์เนี่ยอาจจะรับงานรับเงินเนี่ยมาจากต่างศาสนาเพราะเขาเป็นคริสเตียนมาแม้แต่ไพวันเนี่ยก็เหมือนกันเขาก็ มาจากสายคริสเตียนเหมือนกันคือมาทางสายสุจินต์วันวันเขตสุจินต์นี่ก็เป็นมิชชันนารีสอนคริสเตียนมา ยี่สิบ ปีนะแล้วก็ เข้ามาศึกษาพุทธศาสนาแล้วก็โจมตีพระพุทธศาสนามาในแนวทางเดียวกันเลย นะการบวชไม่มีประโยชน์สมาธิกรรมฐานวิปัสสนาไม่มีประโยชน์นะประเพณีนะไม่มีประโยชน์ไม่ใช่พุทธมันมาแนวเดียวกันหมดเลย
อ๋อครับ
จะให้เข้าใจว่าจะให้เข้าใจว่ายังไง นี่คือเหตุผลที่ที่อาตมาจะเป็นต้องพูดไงและเป็นเหตุผลที่อาตมาจะเป็นต้องทำ
อันนี้คือมันเป็นกิจของสงฆ์เลยใช่ไหมครับ
ก็แน่นอนนะฮะพระพุทธเจ้าก็บอกเขาเรียกพระพุทธเจ้าคำว่าเอ่อใดพระพุทธเจ้าใช้คำว่าตราบใดที่หมู่สงฆ์เนี่ยยังไม่สามารถมีความรู้มีวิชาการในการที่จะรับประวาทกับคนนอกศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะไม่เข้าปรินิพพานไม่นิพพานแต่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเห็นว่าพระสงฆ์เข้มแข็งแล้วนะครับนะฮะสามารถโต้ตอบ พระประวัติกับคนนอกศาสนาได้แล้วในคนที่มันทำลายศาสนาได้แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงเข้าปรินิพพาน
เอ่ออันนี้พระอาจารย์
โดยคุณแพรรี่นะคะก็ได้นำคลิปมาลงค่ะ แล้วก็ได้กล่าวว่าแพรจะไม่ทนค่ะ เป็นพระแต่ว่าพูดจาเพ้อเจ้อใส่ความคฤหัสถ์อย่างปราศจากความละอายแบบนี้ได้ยังไง ที่สำคัญยังไปพาดพิงให้ร้ายศาสนาอื่นด้วยสำหรับดิฉันหล่อนไม่ใช่ภิกษุแล้วค่ะ กล่าวหาว่าดิฉันรับงานรับเงินคนต่างศาสนา เป็นคริสเตียนคริสตังเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะทำให้หล่อนเข้าใจว่าการที่หล่อนโกนหัวใส่ผ้าเหลือง ก็ไม่ได้แปลว่าหล่อนจะปากพล่อยไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะถวายจดหมายให้หล่อนสองฉบับ ฉบับแรกจะส่งไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ฉบับที่สองเป็นหมายศาลจากศาลอาญาค่ะ รอรับบิณฑบาตนะคะ ใส่จีวรทรงศีลดีๆ ไม่ชอบก็เตรียมออกมาใส่กางเกงเถอะค่ะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติปล่อยให้พระประพฤติตัวแบบนี้ได้ยังไงคะ แล้วก็ยังได้คอมเมนต์เพิ่มเติมรัวๆอีกนะคะว่าไม่ได้ขู่นะคะทำจริงๆ เพราะว่าปล่อยไว้นานแล้ว ทั้งยังได้แท็กนะคะไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วย และได้บอกว่าทำงานด้วยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะอาศัยความเมตตาเอ็นดูซื้อชุดขาวให้สักชุดหนึ่งนะคะ เตรียมเอาไว้เลย ช่วยกันแท็กสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหน่อยค่ะ ท่านผู้ชมคะบอกได้เลยนะคะว่างานนี้ถึงจุดเดือดแล้วค่ะคุณแพรรี่ไม่น่าจะปล่อยไว้นะคะ หลังจากนี้ค่ะคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าทางสำนักพุทธนะคะจะออกมาเคลื่อนไหว action ถึงเรื่องนี้อย่างไร และในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ในรายการโหนกระแสนะคะ คุณแพรรี่จะไปร่วมด้วยกับทางอาจารย์เบียร์นะคะ เพื่อเผชิญหน้ากับพระครูธีระหรือไม่นะคะ หรือจะมีใครออกมาเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมอีก รอติดตามกันได้ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ